สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ สำหรับราศีหรือลัคนาสิงห์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยเนาะ มาดูกันค่ะ เช็ค energy ก่อน โอ้ นี่แหละได้ไพ่ Lady นะคะ แต่ Lady ใบนี้เนี่ยเขามองไปข้างนอกหน้าต่าง นะคะ เหมือนกับว่ารออะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งดีๆนะคะ เป็นเรื่องดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้นนะคะกับตัวเขานะ แล้วตรงนี้เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่า เขาเองก็มีความตั้งใจดีนะคะสำหรับ อะไรที่จะเข้ามาแล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของ คนดีๆ คนที่ดูแลหรือรับผิดชอบ หรือเป็นลักษณะของเนื้อคู่ที่จะอยู่กันไปยาวๆ มากกว่าอะไรที่มาแบบฉับฉวยนะคะ มาดูกันค่ะ อยากทราบนะคะดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนาสิงห์ในเรื่องของความรักนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง คิดถึงมากๆเลย ใครมีอะไรจะอัปเดตเม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใต้คลิปนะคะ รออ่านเลยอยากรู้ว่าพวกเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักเนื้อคู่ ความสัมพันธ์ นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook อาจารย์ด้วยนะคะ ชื่อ Virada AngelBless นะคะ ก็จะมีการอัปเดตข่าวสาร แล้วก็เกร็ดสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตา แล้วก็เรื่องของการมูนะคะ ไหว้พระไหว้เทพขอพรนะคะ มาดูกันอยากทราบดวงชะตาในเรื่องความรัก ดวงความรักนะคะ ของชาวราศีหรือลัคนาสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ Page of Swords นะคะ The Hierophant Ace of Wands Ace of Pentacles Queen of Wands Two of Swords The Devil King of Pentacles King of Wands Six of Wands Bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ Eight of Swords เอาละค่ะ ตรงนี้น่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ การติดต่อทำธุรกิจการค้าหรือว่าเรื่องของ การที่จะมีความรักมาจากการทำงาน หรือการทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่าเจอกันในงานลักษณะนี้นะคะ ดูแล้วคนคนนี้ก็ตั้งใจดีในการเข้ามาคือมาแบบ serious ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เข้ามาแบบจริงจังมาก และครั้งนี้คือ ราศีสิงห์ของอาจารย์ก็รู้สึกว่ามันมี chemistry หรือเคมีที่เข้ากันได้ดีมากๆ จุดนี้นะคะ ราศีสิงห์ก็เรียกได้ว่า รอมานานนะ เหมือนเจอกับคนที่เคมีเข้ากันได้ แถมยังเก่งพอๆกันอีก คนคนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความรู้ความสามารถ ที่คุณประทับใจ หรือชื่นชอบนะคะ ในตัวของเขา เพราะมันทำให้คุณรู้สึกว่า เขามีเสน่ห์ เวลาอยู่ใกล้ๆนะคะ จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยคนคนนี้แบบ ดูคุยพูดจารู้เรื่องมีเสน่ห์มากเลย หรือเป็นอะไรที่คุณรู้สึกเคลิบเคลิ้มเวลาที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน เหมือนเวลามันผ่านไปเร็วมาก จะแอบบอกว่าพลังงานตรงนี้มันสวยงามจริง มันเหมือนกับว่า คนนี้อาจจะเป็นคนมังกรพฤษภกันย์อย่างพวกธาตุดินอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ และ energy หรือพลังงานเนี่ยเข้ากับเราได้ดีมากๆ คือ รู้สึกว่าเขาต้องการให้เราอะ ยอมรับเขา คือเขาอยากเข้ามาในชีวิตว่าง่ายๆนะคะ ก่อนหน้านี้มีคนออกไปนะคะ แต่ไม่ดีหรอกนะ คนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรมากกว่าที่จะเป็นตัวจริง เพราะว่า ดูแล้ว ใจร้ายนะคะ กับราศีสิงห์มากเลย ราศีสิงห์ก็น่าสงสารนะคะ เป็นคนดี คิดดีกับคนอื่น แต่คนคนนี้เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ตื้อเหมือนกับเลิกไปแล้ว แต่ยังติดต่อมาอยู่ หรือว่ายังแอบดูตามโซเชียลมีเดียนะคะ เหมือนอยากรู้ความเป็นไป อยากรู้ว่าเราเป็นยังไง อยากรู้ว่าเรามีใหม่ไปหรือยัง หรือว่าตอนนี้เรา ย้ายถิ่นฐาน หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน นะคะ คือเขาดูแล้วเขา หมกมุ่นเรื่องของเรา obsess นะคะ แบบนี้ แต่อาจารย์รู้สึกว่าเราไม่สนหรอก เพราะว่าตอนนี้เราปิดเราบล็อกนะคะ เราไม่ต้องการติดต่อ แทบจะบล็อกหรือบล็อกไปแล้ว เพราะเราว่าคนคนนี้คือคนที่จะเป็นคนสุดท้ายที่เราอยากจะคบด้วย นะคะ คือรู้สึกเลยว่าเราตั้งการ์ดกับเขามากๆ เพราะเรารู้ว่าคนคนนี้ใจร้ายแล้วก็ ใจดำอ่ะ อาจจะเป็นคนที่หลอกเราก่อนหน้านี้หรือหาประโยชน์จากเราหรือถึงขนาดที่ว่า ทำร้ายเราอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายจิตใจ ด้วยคำพูดหรืออะไรอะไรความรู้สึกเราคือแย่เพราะคนคนนี้มาก เขากดดันเราสารพัดนะคะ และนอกจากนี้เขาก็ยังทำตัวเหนือกว่าเราทุกอย่างเลยเหมือนประมาณว่า ถ้าจะอยู่ด้วยกันเนี่ยเราต้องยอมนะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบกดคนอื่น เราไม่อยากไปติดอยู่เหมือนเมื่อก่อนนะมันทุกข์ค่ะมากกว่าสุขเพราะว่าตรงนี้เรามีคนดีๆเนี่ยมาขอโอกาสเริ่มต้นกับเราคนคนนี้เขากลัวว่าเราจะไม่เอาเขาแหละ นะคะน่าจะชอบมากหรือว่าต้องการที่จะจริงจังกับเราแหละแต่ดูแล้ว เขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่งเยอะแถมอาจจะยังรู้ด้วยว่าตอนนี้เราน่าจะติดต่อกับคนเก่า นะคะไพ่พระมาด้วยแปลว่าอะไรเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดการให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจัดสรรคนไม่ดีเนี่ยออกไป Devil Energy เนี่ยมันจะอยู่กับเราไม่ได้หรอก เราเป็นคนมีบุญน่ะ ไอ้พวกนี้ยังไงก็ต้องหลุดไม่ว่าเราจะกอดขาเขาไว้หรือไงเขาก็จะต้องหลุดไปจากเรา นี่คือ expect new change คาดหวังการเปลี่ยนแปลงได้เลยในเรื่องความรักนะคะมีความรักดีๆ รักครั้งใหม่ รักที่มี เคมีหรือว่าไฟรักที่มันโหมแรงกล้านะคะระหว่างเรากับใครบางคน คือตรงนี้เรารู้สึกดีมากๆนะกับคนคนนี้เพราะว่า เขาทำให้เราสบายใจเขาทำให้เรามีความสุขหรือรู้สึกดีอะนะก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็น คนหลักในชีวิตเราเลยนะคะ มีอะไรที่บอกเราหลายเรื่องเลยเกี่ยวกับเขาว่าเนี่ยเขาคือคนที่เป็นตัวจริงหรือเป็นคนที่ใช่ นะแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีเหตุการณ์หรืออะไรๆทำให้เรา คือรู้สึกว่าเราไม่ต้องการ ให้เขาอะ ยังไงอะเหมือนกับ เข้ามายุ่งยากกับเราเยอะเพราะว่าเราอาจจะยังมีพันธนาการที่ตัดไม่ขาดคือไอ้คนนี้เราจะรักๆเลิกๆกับมันมากเลยเลิกกันทุกวันทะเลาะกันทุกวันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า คนนี้อาจจะมาเข้ามาเร็วไปหน่อยเพราะว่าเรายังติดพันธนาการอยู่เลย มีคนที่ reciprocate นะคะกับเรามากๆคือ energy มันได้เห็นปะ King and Queen of Wands แปลว่าสองคนนี้เขาเสมอกันเขาพอดีกันเขาเรียก reciprocation คือ สวยอะพลังงานนี้ beautiful สวยงามมากค่ะ แปลว่าสองคนนี้เขาพอดีกัน เสมอกัน ในเรื่องศีลเสมอ ในเรื่องปริมาณความรัก หรือในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกก็ได้นะคะ การรับและการให้โอเคไหมประมาณนี้คืออาจารย์ว่าคนคนนี้ดีดีต่อใจดีต่อความรู้สึกเราแล้วเรารู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ทำให้เรามีความสุขได้ นะก่อนหน้านี้เราอาจจะเจอตัวปลอมนะคะหรือคนที่มาแบบ Oh my gosh คือทำร้ายความรู้สึกเรามากๆแล้วเราไม่อยากให้คนนี้เข้ามาในชีวิตเราอีกแล้ว คือตอนนี้เราหมดทุกข์หมดโศกกับคนนั้นเราก็เริ่มต้นใหม่ได้แต่ว่าถ้าเรายังไม่เลิกนะคะเนี่ยจะต้องไปเคลียร์ตัวเองมาก่อนเพราะว่าคนใหม่เนี่ยเขาก็ไม่กล้าเข้ามาเต็มที่เพราะว่า มันไม่ได้จังหวะเวลามันยังไม่ใช่ นะคะและ Six of Wands อาจารย์ว่าเขาจริงจัง serious นะคะมาพร้อมกับ commitment ถ้าตัวเก่าเนี่ยบอกว่าโอ้เราเป็นอะไรเหรอเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ คนเป็นเพื่อนเขาไม่จับมือกันเดินนะคะก็ตรงนี้มันก็แปลกอยู่อาจารย์ว่าแต่ว่า สถานการณ์เนี้ย ถ้าเราเลิก กับคนที่ เรามีปัญหากันบ่อยๆทะเลาะกันมากๆหรือคุยอะไรแล้วไม่เข้าใจกันเลยเนี่ยคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติด้วยนะหรือว่าเป็นคนที่อายุต่างกับเราหลายปีก็ได้นะคะ คือมันจะไม่เหลือแม้แต่เถ้าธุลีเลยนะคือประมาณว่าเลิกก็คือแบบ แยกกันเลยอย่างนั้นนะคะ เพราะมันหมดกรรมคือถ้าเกิดยังไม่หมดกรรมยังไงมันก็จะต้องวนเวียนแต่ถ้าหมดกรรมแล้วยังไงจะทำยังไงมันก็จะไม่กลับคืน นะตรงนี้เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่า เรามีบุญมากนะคะที่ได้หลุดออกมา แต่ว่าดูแล้วใครบางคนเนี่ยต้องการที่จะเอาเรากลับเข้าไปสู่อ้อมกอดของเขาอีกครั้งแต่เราจะทำท่าปฏิเสธอยู่ตลอดเวลา นะคะ ก็เราก็ มีการแสดงออกจากใครให้เห็นว่าเขาชอบหรือปลื้มหรืออยากจีบ นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหลักแท้ที่เราจะต้อง welcome หรือว่า ต้อนรับให้เขาเข้ามาดีกว่าไปติดอยู่ในความรักที่มันปลอมๆ หรือเป็นรักแบบผลประโยชน์เราอะไรแบบนี้เหมือนเรามีประโยชน์กับเขา เขาก็เลยรักเราหรือเราช่วยเหลือเขาได้ถ้าเราช่วยเขาไม่ได้เขาก็ไม่สนใจเราอย่างนี้หรอ มันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะ คือจุดนี้จะรู้สึกว่าเราติด trap อยู่ในกรงหรือในดงดาบ นานละแล้วมันไม่ใช่ที่ของเราอีกต่อไปเรา คือเราจะมีความรู้สึกว่าเราต้องการ peace นะคะหรือความสงบสุข บางอย่างให้เกิดขึ้นกับเราตรงนี้มันไม่เป็นธรรมชาติเลยเรารู้สึกว่าเราอึดอัดมากแล้วเรา ไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วคือเรา ต้องพยายามเหมือนเอาใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแบบ เรากลัวว่าเขาจะไม่ชอบเราเรากลัวว่าเขาจะเลิกกับเราหรือเรากลัวว่า ถ้าเราพูดแบบนี้มันจะผิด เขาจะโมโหหรือโกรธอะไรแบบนี้เราต้องพยายามเหมือนเดินอยู่บนเปลือกไข่ที่ถ้ามันแตกเราก็ร่วงลงไปเลยแบบนั้นอะ เราไม่แฮปปี้นะคะไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็คือ มันไม่ใช่อะไรที่ under your own skin คือเหมือนกับว่า ใต้ผิวเราจริงๆอะเข้าใจว่าคือมันเราไม่เป็นตัวเอง เราไม่เป็นผิวเราเอง คือเรารู้สึกเหมือนกับว่า คนนี้เขาจะทำอะไรก็ได้ให้เรา ต้องยอมต้องกลัวต้อง กลัวว่าเขาจะไปอ่ะ <laughs> จริงๆเราไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะเราก็หาใหม่ได้ตลอดนะคะ ถ้าเราจะหาแต่ว่าบังเอิญว่าเราเป็นคนรักเดียวใจเดียว แต่ทีนี้ตอนนี้เราไม่มีความสุข คือคนใหม่เนี่ยดูแล้วเป็นกรกฎก็ได้นะคะ หรือเราไปติดพันกับคนนี้ก็ได้ เมถุน ซึ่งน่าสนใจละ แล้วก็มีทอรัสนะคะ พฤษภ เนี่ย อาจารย์รู้สึกว่ามีคนที่เขา วนเวียนพัวพันอยู่กับเรา แต่ก็มีคนที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ คือไอ้คนเก่าเนี่ยก็ดูท่าทางอยากจะกลับมาเพื่อขอโอกาส คนที่โสดมานาน โสดเป็นอาชีพ อาจารย์รู้สึกว่า ตรงนี้เราต้องเริ่มให้พรหรือ blessing ที่เขาประสิทธิ์ประสาทพรให้เราเนี่ยมันทำงานได้แล้ว อย่าปิดกั้นนะคะ อย่าปิดกั้น อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ๆ เพราะว่า มันมีคนดีๆที่อยากจะเข้ามาในชีวิตเรา ประมาณนี้ค่ะ ในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้ทาง Line ID ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และตอนนี้ก็ยังเปิดรับจองคลิปดวงรายปีอยู่นะคะ ประจำปีพุทธศักราช 2568 นะคะ หรือคริสต์ศักราช 2025 นะคะ ก็สามารถจองกันเข้ามาได้ค่ะ โอเค ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจแยกนะคะ ดวงรายปีเราก็จะพูดถึงภาพรวมของปี 68 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักสุขภาพ ครอบครัว การพัฒนาตนเองหรือใดๆที่ไพ่และดาวเนี่ยต้องการจะสื่อมาถึงนะคะ แล้วก็เราจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ โดยจะเป็นส่วนของ ไพ่ชุดหลักนะคะ หรือไพ่เทโรนะคะ ที่เราดูกันเป็นปกตินะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นส่วนที่ เป็น โหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ ก็จะพูดถึงในชาร์ตของแต่ละบุคคลนะคะ และมีส่วนของไพ่นางฟ้าหรือไพ่ Oracle นะคะ ที่จะเป็นคำแนะนำดีๆ ที่เราจะขอรับสารตรงนี้มานะ เพื่อให้เรามีแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็คิดว่าจำเป็นและก็สำคัญสำหรับคนที่ต้องการที่จะทราบก่อนว่าปีนี้จะเป็นอย่างไรเพื่อให้เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ หลีกเลี่ยงอะไรที่เป็นอันตรายหรือไม่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่เหมาะที่จะทำอะไรก็หลีกเลี่ยงได้นะคะ หรือว่า ช่วงเวลาที่เหมาะที่จะลงมือทำ ตักตวงกอบโกยหรือเรียกว่านาทีทองนะคะ อาจารย์ก็จะให้จดใส่ปฏิทินไว้เลยดอกจันตัวโตๆว่าช่วงไหนเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการทำสิ่งต่างๆนะคะ ก็อยู่ในแพ็กเกจดวงรายปีค่ะ เป็นแพ็กเกจที่ดีมากๆ แล้วก็แนะนำเลยสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการที่จะ เปลี่ยนชีวิตนะคะ อยากรู้ล่วงหน้าเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เอาละใครที่อยากจะ ดูนะคะในเรื่องของสร้อยนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ทาง LINE ID เดียวกันนะคะ ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และคนที่อยากจะปรึกษาอาจารย์นะคะ เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถนะคะ ชื่อมงคลไม่ว่าจะเป็นชื่อธุรกิจนะคะ ชื่อลูกหรือชื่อตัวเราเองนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของฤกษ์มงคลต่างๆด้วยอย่างฤกษ์คลอดบุตรนะคะ อย่าทำร้ายลูกด้วยการไม่ดูฤกษ์คลอดนะคะ แล้วก็ฤกษ์ในการออกรถขึ้นบ้านใหม่นะ เปิดกิจการนะคะ ฤกษ์ประกอบ เขาเรียกว่าพิธีลงเสาเอกนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ทาง LINE ID เดียวกันนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าตอนนี้มีปัญหาทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะ ก็ กดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เป็นลิงก์คลิปนอนสมาธินะคะ ก็ยังอยู่นะ ฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนค่ะ ฝึกจิตในการใช้พลังเนรมิตนะคะ ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการหรือคนที่เราต้องการในระหว่างที่เรานอนหลับ นะคะ ก็ ถือว่า ดีใจถ้าเกิดได้ช่วยนะคะ ให้หลายคนเนี่ยหลับง่ายขึ้นนะคะ ก็อยากให้ฟังเป็นประจำทุกครั้งเลยก่อนนอน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ชื่อ Virada AngelBless ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ในนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะโพสต์ข้อมูลข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับ ดวงหรือเกี่ยวกับการไปไหว้พระนะคะ ทำบุญที่ไหนแล้วก็มีบทสวดไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถดู จากในเพจนะคะ แล้วก็ดูรูปและสวดตามได้นะ ต่อให้เราอยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราก็ยังสวดได้ นะคะ ก็ไม่สะดวกมาเนาะเข้าใจนะ และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยค่ะ และกดกระดิ่งด้วยเพื่อให้แจ้งเตือนเวลามีคลิปออกมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปใหม่ๆที่ออกมา เอาละค่ะ ดีใจมากๆเลยที่ได้อ่านให้กับพวกเรานะคะ อย่างไรก็ตามก็ ขออวยพรนะคะ ในเนื่องในโอกาสวันแห่งความรักนะคะ วันวาเลนไทน์นี้ Happy Valentine's ทุกคนเลย แล้วก็ขอให้มีความสุขสมหวังในเรื่องความรักคู่ครองนะคะ แล้วก็ขอให้ ได้เจอคนดีๆนะคะและอยู่ด้วยกันตลอดไปหลุดพ้นจากอะไรที่ไม่ดีเจ้ากรรมนายเวรไปให้หมดนะคะและได้เจอกับคู่เนื้อคู่หรือคู่แท้นะของแต่ละคนนะคะอยู่ด้วยกันและมีความสุขบ้านร่มเย็นเป็นสุขชีวิตคู่มีความสุขมากๆค่ะเจอคนที่รักเราจริงๆ จริงใจดูแลเราตลอดไปดูแลกันและกันนะคะตลอดไปจะเป็นคู่อุปถัมภ์กันก็ได้เกื้อหนุนกันก็ดีนะคะสาธุให้กับทุกคนเลยค่ะรักทุกคนนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ